มื้อนี้สิพาเฮ็ดน้ำแข็งใส ก่อนอื่นก็มีถ้วย แล้วก็เอาน้ำแข็งมาใส่นะคะ น้ำแข็งที่เราใสแล้ว ใสจนละเอียด โบราณ ทำไมเขาถึงเรียกว่าน้ำแข็งใส แต่ก่อนโบราณเขาจะเป็นเครื่องใส โดยเอามือใส หมุน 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 มันไม่ใช่เครื่องเหมือนทุกวันนี้ ที่กดปื๊ด ปื๊ด ปื๊ด แล้วได้ออกมาเป็นแบบนี้เลย ก็จะทรงนิดนึง เราจะเอาสีอะไร เอาวันนี้เอาสีแดง สียอดฮิต สีแดงผสมสีเขียว เอาสีแดงอย่างเดียว ใครชอบหวานก็ใส่หวาน ใส่เยอะๆ ใครที่มักบ่หวานก็ใส่น้อยๆ นะจ๊ะ ได้แล้วราดด้วยน้ำแดง ต่อไปก็ท็อปปิ้งด้วยลูกจาก เขาเรียกว่าลูกจาก ผู้เฒ่าเพิ่นสิมัก บ่ว่าแต่ผู้เฒ่าดอก เด็กน้อยก็มักคือกัน แซ่บ ใส่เยอะๆ ได้แล้วจ้ะ ลูกจาก ต่อไปก็วุ้นมะพร้าว ใส่ไปเลย เราอยากกินเยอะๆ เนื้อเยอะๆ เน้นเนื้อ แล้วก็พุดดิ้งผลไม้หรือเปล่า ใส่โรยลงไปเลยจ้า พอแค่นี้ ราดตามด้วยพูนๆ แก้วพูนๆ ราดด้วยนมข้น เยิ้มๆ นะคะ โอเค พร้อมทานได้ ไปกินกันเลยจ้า มาจ้า มากินเย็นๆ นำกัน น้ำแข็งใส ไส้พูนๆ หวาน ชื่นใจ ลูกจาก แซ่บ หวาน อร่อย เฮ็ดงานมาเบื่อๆ ต้องจัดนะคะ แก้เหนื่อยได้เลย ไข่มุกยั่วๆ น้ำแข็งใสจ้ะ หมดแล้ว จะหมดแล้ว จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย